เรียน GM ครับ อันนี้ผมมาสำรวจพื้นที่ที่ จะนำเสนอ ในตัวที่เป็นช็อปของการบูน เดลี่นะฮะ อันนี้ผมอยู่ตึกของกระทรวงที่มันเป็นงานใบอนุญาตขายยาที่เคยมากับทาง GM นะฮะจะมีตลาดนัดอยู่บริเวณใต้อาคารเนาะ นะครับ คนเมนหลักก็จะอยู่ตรงนี้ครับเขาก็จะเดินไปที่ทะลุไปตามตึกต่างๆได้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมนหลัก
โค้ดไทยชนะ หรือลงชื่อ ตรวจวัดอุณหภูมิเว้นระยะห่าง
นะครับ
และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
อันนี้คือตลาดนัด ที่เขาจะมาใช้บริการกันในส่วนของกระทรวงเนาะแล้วส่วนตึกนู้นน่ะก็จะเดินทะลุไปมีไปรษณีย์แล้วก็ไปร้าน GPO ของตัว ในส่วนของ ร้านยาของอย.เขานะครับ อันนี้พื้นที่ที่จะทำนำเสนอการบูนเนี่ยมันจะอยู่ตึกนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปให้พี่ดูนะ มันใช้เวลาประมาณน่าจะ3 นาทีผมว่านะเนี่ยตลาดอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะมีของกินอะไรอยู่ฝั่งนี้ ซึ่ง อีกปีกหนึ่งที่เขานำเสนอที่จะเป็นการบูนเดลี่เนี่ย มัน